วันนี้เราจะเอา อาร์ เอฟ วัน Limited มาทดสอบกับ ปลาที่มีขนาดใหญ่นะครับ <laughs> เขาว่าใหญ่เขาว่าใหญ่ ตอนนี้ เขาวิทย์ปลาไปหมดแล้วครับ แต่มันยังเหลืออยู่บ้าง แต่มันจะกิน เหยื่อปลอมขั้นเทพของเราหรือเปล่า โดดแล้วโดด โอ้ แรงนี้ โอ้แรงดีอ่ะ ดูดิ แรงโคตรดีเลย ผมกินเต็มปากเลย อือหือ เอายางครับ โอ้หาแดง อือหือคันนี้จะดีจริงนะ นั่งปึ้งเลยอ่ะ เวลา เวลาเนี่ยนะ มันจะมันดึงเลยอืม มันจะแบบแรง มันจะขึ้นมือแบบ ปลาปลาไล่ต่อจะรู้เลยนะตุ๊ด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  อือหือเดี๋ยวนะ นะคันมันจะเด้งอย่างเงี้ย ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนะ เนี่ยฮะโอ้ยขนาดไซโลนะ อือหือ นี่นะ โอ้ยโถโถโถ อือหือสถาน อืมโห รูปไปเลยเลย ดูดูคันนะ โอ้โห แน่แน่นอนนะ โอ้โห โคตร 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 โอ้โห อ่ะ อือหือ อัดโหดครับ โอ้เซนไม่ดีจริง มัน ขึ้นแบบ โหรู้เลยว่า อือหือ ป่ากระโดด เฮ้ย เพื่อนมันกระโดดเต็มเลย โหนี่เบรกนี่ปลาไม่ได้ออกเลย ถ้าเป็นไซส์โลนะ ไซส์โลไซส์สองโลนะ ดู